สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวม3ตัวบนแม่นๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับผม มาดูวิธีการคำนวณของสูตรนี้จะใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้งบวกหลักหมื่น2ครั้ง บวกหลักพันบวกหลักร้อยบนบวกหลักสิบบน2ครั้งบวก1คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก1บวก2จะมีตัวเด่นอยู่3ตัวนะครับ มาดูวิธีการคำนวณย้อนหลังตั้งแต่งวดที่ออก266 227นะครับเข้าตั้งแต่งวดนี้นะครับ หลักแสน2ครั้งนะครับ2บวก2นี่ก็จะได้4บวกหลักหมื่น2ครั้ง6 6 12บวกหลักพันเลข6บวกร้อยบนเลข2บวก10บน2ครั้ง2บวก2ได้4แล้วบวก1คงที่นะครับ บวก เลขคงที่เนี่ยผมใส่เป็นสีแดงไว้แล้วกันนะครับมันคือจะบวก1คงที่ เท่ากับ ที่ผมเช็คตัวเลขนิดนึงนะครับ2 2 4 1ครบนะครับ4นะครับบวก12เป็น16 16บวก6 22 22บวก2 24 24บวก4 28 28บวก1ได้29ได้29ดังนั้นมันจะได้เลข9เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตร บวก1บวก2 9บวก1ก็ได้10ก็คือ0 0บวก2ได้2ได้902นะครับ แล้วรางวัลเลขท้าย3ตัวงวดถัดมามันออก388นะครับ388ในบวกรวมกันนะครับ3บวก8ได้11 11บวก8ได้19 19ก็คือเข้าที่แต้ม9ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ เลขที่ออกก็คือ388นี่นะครับ388มันจะได้แต้ม9งวดถัดมานะครับ2บวก2ได้4 1บวก1ได้2บวก3บวก3 8 8ได้16แล้วบวก1คงที่ทุกครั้งนะครับเท่ากับ4บวก2ได้6 6บวก3ได้9 9บวก3ได้12 12บวก16นะ28 28บวก1ได้29ได้เลขเดิม902นะครับได้902มาดูรางวัลงวดถัดมานะครับมันออก309 309นะบวกกันนะ3บวก0ได้3 3บวก9ได้12เข้าที่แต้ม2ถูกนะครับงวดถัดมานะครับ หลักแสนบวกกัน2ครั้ง2บวก2ได้4บวกหลักหมื่น2ครั้ง5บวก5ได้10บวกเลข1บวกเลข3บวก0แล้วบวก1บวก1คงที่นะครับเท่ากับ4บวก10ได้14 14บวก1ได้15 15บวก3ได้18 18บวก1ได้19ได้เลขเดิมอีกนะครับ902แล้วมาดูผลรางวัลงวดถัดมามาดอก352 352บวกกันนะครับ3นี่ บวก5ได้8 8บวก2ได้10ก็คือได้0ก็เข้าที่แต้ม0นะครับมาดูงวดถัดมานะครับ5บวก5นี่ได้10แล้วก็5บวก5ได้10บวก9บวก3บวก10แล้วบวก1บวก1คงที่นะครับเท่ากับ10บวก10นะครับได้20 20บวก9ได้29 29นะครับบวกอีก3 32 32เป็น42 42บวก1 43นะครับได้43ได้เลข3เป็นเลขเด่นเลขแรกนะครับ สูตรบวก1 3บวก1ได้4 4บวก2ได้6 3 4 6คือเลขที่คำนวณได้มาดูผลรางวัลงวดที่ออก นะครับมันออก392 392บวกกันนะครับ3บวก9นะครับได้12 12บวก2ได้14ได้เลข4เข้าที่แต้ม4เอามาดูงวดถัดมานะครับ5บวก5นี้ได้10 0บวก0ได้0นะครับ0บวกกัน2ครั้งที่0แล้วก็บวก7บวก3 9 9 18แล้วบวก1คงที่นะครับ บวก1คงที่เท่ากับ10บวก0ได้10บวก7ได้17 17บวก3ได้20 20ก็เป็น38 38บวก1 39ได้เลข9เป็นเลขเด่นเลขแรก9บวก1ก็ได้10ได้0 0บวก2ได้2ได้902แล้วรางวัลเลขท้าย3ตัวงวดถัดมามันดอก246 2 4 6 ก็บวกกันนะครับ2นี่ บวก4ได้6 6บวก6ได้12เข้าแต้ม2เข้าแต้ม2นะครับ ก็ถูกต้อง งวดถัดมานะครับหลักแสนบวกกัน2ครั้ง9 9 18หลักหมื่นบวกกัน2ครั้ง4บวก4ได้8หลักพันเลข9หลักร้อยบนเลข2หลัก10บน2ครั้ง4บวก4ได้8บวก1บวก1คงที่นะครับตรงนี้บวก1บวก1คงที่เท่ากับ18บวก8ได้26 26บวก9 35 35บวก2เป็น37 37บวก8 45 45บวก1 46ได้เลข6เป็นเลขเด่นเลขแรก6บวก1ก็ได้7 7บวก2ได้9 6 7 9นะครับมาดูผลรางวัลงวดถัดมามันออก3 3 2 4นะครับ3นี่บวก2ได้5 5 5บวก4ได้9เข้าที่แต้ม9งวดถัดมานะครับ หลักแสน2ครั้ง2บวก2ได้4หลักหมื่น2ครั้ง4บวก4ได้8หลักพัน เลข5หลักร้อยบนเลข3หลัก10บน2ครั้ง2บวก2ได้4แล้วบวก1บวก1คงที่นะครับ เท่ากับ4บวก8ได้12 12บวก5ได้17 17บวก3ได้20 20บวก4 24 24บวก1ได้25ได้เลข5เป็นเลขเด่นเลขแรก5บวก1ก็ได้6 6บวก2 6 7 8 5 6 8นะรางวัลงวดถัดมามันออก8 5 2 8 5 2ก็บวกกันนะ8บวก5ได้13 13บวกอีก2ก็ได้15เข้าแต้ม5เข้าแต้ม5นะครับ เอามาดูงวดถัดมา หลักแสน2ครั้ง8 8 16บวกหลักหมื่น2ครั้ง1บวก1ได้2บวกหลักพันเลข1บวกหลักร้อยบนเลข8บวก10บน2ครั้ง5บวก5ได้10แล้วบวก1บวก1คงที่เท่ากับ16บวก2ได้18 18บวก1 19 19บวก8ได้27 27บวก10 37 37บวก1 38ได้เลข8เป็นเลขเด่นเลขแรก8บวก1ได้9 9บวก2ได้11ได้8 9 1นะครับ มาดูงวดถัดมามันออก8 6 5 8ในบวก6ได้14 14บวก5ได้19เข้าแต้ม9เอามาดูงวดถัดมานะครับหลักแสนบวกกัน2ครั้ง9 9 18บวกหลักหมื่น2ครั้ง9 9 18บวกหลักพันเลข4บวกร้อยบนเลข8บวก10บน2ครั้ง6 6 12แล้วบวก1นะครับบวก1คงที่เท่ากับ18บวก18ได้36 36นะบวก4 40 40บวก8ได้48นะครับ48บวก2 50 50เป็น60 60บวก1เป็น61นะครับ61ได้เลข1เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรบวกอีก1ก็ได้2 2บวก2ได้4นะครับ ได้1 2 4มาดูรางวัลงวดล่าสุดมาดอก356นะครับ356 3นี่บวก5นะครับได้8 8บวก6ได้14เข้าที่เลข4นะครับ ดังนั้น งวดนี้เข้าที่แต้ม4สถิตินะครับผมย้อนหลังให้ดูมันก็เข้าดีหมดนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9งวดรวดนะครับคราวนี้เราจะมาคำนวณตัวเลขงวดใหม่นะครับ ในงวดวันที่16กันยายนนะครับเราจะใช้ผลรางวัล นะครับ6ตัวตรงรางวัลที่1นะครับใช้หลักแสนบวกกัน2ครั้ง5บวก5นี่ จะได้10นะครับ บวกหลักหมื่น2ครั้ง0บวก0ได้0บวกหลักพันคือเลข6นะครับ บวกหลักร้อยบนคือเลข3บวกหลัก10บน2ครั้ง5บวก5ได้10แล้วบวก1สูตรมันจะบวก1คงที่นะครับ สูตรบวก1คงที่เท่ากับ10นะครับบวก0ก็ได้10 10บวก6ได้16 16บวก3ได้19 19ก็เป็น29 29บวก1 29ก็ได้30นะครับได้เลข0เป็นเลข1เลขแรกสูตรบวก1ได้1 1นะครับมาบวกอีก2 1บวก2ก็ได้3ได้0 1 3นะครับ0 1 3คือสูตรแต้มรวม3ตัวบนสูตรใหม่นะครับย้ำว่าสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ เผื่อท่านใดสนใจอยากจะได้เอาไว้ไปเป็นแนวทาง ก็สามารถ นำไปพิจารณาดูได้นะครับถ้าเรา เอาไปเทียบกันกับ2ตัวบนนะครับ2ตัวบนชุดเดียวที่ผมลงให้ไปเมื่อสักครู่นะครับ2ตัวบนชุดเดียวนะครับถ้าเราอยากจะหา ชุด3ตัวนะครับแต้ม รวม3ตัวบนนะครับ แต้มรวม3ตัวบน เท่ากับ013 013เราจะได้ชุด3ตัวบนนะครับเราจะได้ชุด3ตัวบน ตามนี้นะครับ ถ้าตรงนี้เป็น18ผมจะจับเป็น3ชุดนะครับ18 18แล้วก็18แต้ม0นะครับถ้าแต้ม0มันจะมานะครับนับไปเลยนะครับเนี่ย8บวก1ได้9 9เนี่ยบวกอีก1ได้10นะดังนั้นตรงนี้จะเป็นเลข1 118จะได้แต้ม0นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น2นี่นะ8บวก1ได้9 9นี่บวก2ถึงจะได้11ตรงนี้ใส่เลข2นะครับ218ส่วนตัวนี้นะครับจะต้องบวกให้ได้แต้ม3 8ในบวก1ได้9 9เนี่ยบวกอะไรให้ได้3ก็คือ9บวก4 4 1 8ตรงนี้เป็น แต้ม0แต้ม1แต้ม3อันนี้ก็ รอดูในวัน ที่16กันยายนนะครับ ถึงจะรู้คำตอบว่าสูตรแต้มรวมที่ผมลงให้ มันจะเข้าหรือเปล่านะครับและในชุด3ตัวบนที่ผมจับคู่ไว้ จะมีในนี้ไหมเนี่ยนะครับ ช่วงท้ายดูคำเตือนนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับตัวเลขมัน จะออกตัวไหนก็ไม่มีใครทราบนะครับต้องรอดูผลในวันที่16ถึงจะรู้คำตอบนะครับซึ่งสูตรแต้มรวม2ตัวบนนะครับที่เคยลงให้มันก็เข้าดีนะครับยังไม่หลุดนะ เดี๋ยวผมลองย้อนดูนิดนึงนะครับ สูตรที่เคยลงให้นะ ก็ เข้ามาหลายงวดเหมือนกันนะครับ เจอแล้วนะครับ นี่คือสูตรแต้มรวม2ตัวบน ที่ผมเคยลงให้นะครับนี่ก็จะคำนวณคล้ายๆกัน นะครับได้9 1 2งวดก่อนเข้าที่แต้ม1นะครับแต้ม1ก็คือ5 6 5บวก6ได้11ก็คือแต้ม1ในงวดนี้ แต้มรวม2ตัวบน10หน่วยบวกกันแล้วจะต้องได้แต้ม9 1 2นะครับ อันนี้ผมก็เลยลงสูตรแต้มรวม3ตัวบนสูตรใหม่ให้นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นสูตรแต้มรวม3ตัวบนก็หวังว่าน่าจะ เป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับนี่สูตรใหม่นะครับ คำนวณได้0 1 3ตัวไหนจะมานะครับก็ต้องรอดู สำหรับคลิปนี้นะครับก็ทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผม นี่นะครับแต้มอันนี้แต้มรวม2ตัวบนเนาะ9 9 1 2นะครับจะเป็นตัวไหนในนี้นะครับถ้าสูตรไม่หลุดคาดว่าจะมีตัวหนึ่งที่จะมาในชุด2ตัวบนนะครับ จะเป็นแต้ม9แต้ม1แต้ม2นะครับวันที่16ถึงจะรู้คำตอบนะครับ นี่แต้ม3ตัวบนนะที่ผมเอามาใส่ไว้นะครับถ้า18มานะครับถ้า18มา ก็จะมีชุด3ตัวบนที่น่าสนใจอยู่3ชุดนะครับ118 218 418นะครับแต่ถ้าเป็นเลขอื่นนะครับมันก็ท่านผู้ชมก็เอาแต้มรวม3ตัวบนบวกใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับถ้าเป็น38ก็เอาแต้มรวม3ตัวบวกเข้าไปนะครับ48หรือเป็นเลขอื่นก็ทำตามที่ผมคำนวณไว้ให้ดูนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวก็ค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ